สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้แดงอยู่ที่สวนของน้องบีมนะคะ วันนี้แดงมาที่นี่เพื่อที่จะมาหาอะไรให้สาวๆกินสักหน่อยค่ะ แต่ว่าแดงไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้มากับแม่แล้วก็ป้าๆนะคะ ส่วนสาวๆนั้นไปสอบวันนี้วันสุดท้าย พรุ่งนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะคะ เด็กๆก็เลยไม่ได้มากับน้องแดง ไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะเก็บอะไรน้องบีมขึ้นแล้วนะคะ น้องบีมตัดกิ่งลงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ดูสิคะ ของกินธรรมชาติที่น่ากินอีกแล้วนะคะ ผักเฮือดค่ะ ผักเฮือดนะคะ ก็ต้องตัดกิ่งมาแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะอยู่แบบปลายๆเราอาจจะเก็บไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะคะ คือมันจะงอกมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ นี่ตกลงมาแล้ว เราจะรอให้น้องบีมเขาฟันให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันนะ นี่ค่ะกองไว้ตรงนี้ก่อน ใส่สวยทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนค่ะ ดูก่อน โอ้โห ของกินอร่อยอร่อยนะคะ เนี่ย เยอะมากเลย การเก็บผักเฮือดเนี่ยถ้าจะให้ดีใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่ามันมียางนะคะ ฉะนั้นเนี่ยน้องแดงต้องระมัดระวังในการเก็บนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเสื้อกระเหรี่ยงน้องแดงจะเลอะยางนะ ดูสิคะทุกคนค่ะสวยมากเลย ความสุขที่บนดอยค่ะ ค่อยๆเก็บไปนะจ๊ะ ใส่ตะกร้าไป น้องแดงหันมาอีกทีก็คือหมดต้นแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มันแตกใหม่ตราบใดที่รากมันยังไม่ตายนะคะ โอ้มีรังนกด้วย โทษซุยโทษซุย ไม่มีอะไรละ แค่รังเปล่าเท่านั้นนะคะ โอ้สวยมากสวยมาก นี่แม่เก็บได้ประมาณนี้แล้วนะคะ คุณป้าก็น่าจะเก็บได้เยอะเหมือนกัน คุณป้าไม่ได้เอาถุงมือมา แล้วก็ไม่ได้เอากรรไกรมาด้วยนะคะ ยางติดมือแน่ๆเลย นี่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  เยอะแยะเลยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้มากับคุณป้า3คนนะคะ คุณป้าอีกคนก็น่าจะได้เยอะละ ทางนี้ก็เยอะมากๆเลยค่ะเนี่ย ป้าเก็บได้เยอะแน่ๆเลย โอ้โห มาเป็นก๋วยเลยนะคะ ก๋วยใหญ่กว่าน้องแดงอีกเนี่ย แต่ว่ายังฟันไม่หมดเลยนะคะ ยังมีอีกนะ บิมที่นี่มีกี่ต้น
สองต้นครับมีต้นนู้นกับอยู่ข้างถนนอยู่นู่นนะผม
อยู่นู่นอีกใช่ไหม
ครับ
โอเคนี้ก็เยอะแล้วนะ อันนี้เยอะมากแล้วค่ะ อีกต้นจะฟันไหมบิม
ยังไม่รู้ได้เลยครับผม
ยังเนาะเอาไว้วันหลังก่อนเพราะว่ารอบนี้แบบมันเยอะมากๆเลยอะค่ะ นี่ค่ะทุกคนน้องแดงเก็บได้ประมาณนี้แล้วนะคะก็จะเต็มกล้วยแล้วได้มาเยอะมากๆเลยค่ะของแม่อีกหนึ่งกระสอบนะคะ มาดูของคุณป้าค่ะ จะเต็มกล้วยแล้วนะคะกล้วยใหญ่กว่าของน้องแดงอีกได้เยอะมากๆเลยนะคะ เนี่ยกลับไปขายได้หลายตังค์เลยนะเนี่ยน่าจะได้หลายร้อยอยู่ ของคุณป้าท่านนี้นะคะเนื้อไม่รักจ้ะ
นี่ราใต้
มีรัสตาเนาะกระเป๋าเขาใหญ่คนเนี้ย เห็นอย่างนี้นะกระเป๋าใหญ่มากเลย ส่วนมากที่นี่ใช้กระเป๋ากระสอบแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะเอากระสอบมาตัดค่ะ เอามาตัดแล้วก็เนี่ยค่ะ เย็บเป็นรูปทรงกระเป๋าแบบนี้นะคะ กระเป๋าแบบนี้มันจะมีความแข็งแรงกว่ากระเป๋าที่เราทอค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเปื้อนนะคะ ไม่ต้องกลัวสกปรกค่ะ ก็เลยนิยมใช้กันแบบนี้นะคะ ที่บนดอย มีใครชอบกินผักเฮือดบ้างไหมคะ อันนี้ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเคลอชีดอนะคะ เคลอชีดอที่โฮมสเตย์น้องแดงไม่มีค่ะ ที่สวนน้องแดงไม่มีเลย ตามบนดอยเนี่ยมันก็ยังมีบ้างในบางพื้นที่นะคะสงสัยต้องหาไปปลูกคิดว่าน่าจะปักชำง่าย ๆเลยนะคะ ชอบกินค่ะจะเอาไปผัดใส่หมู เอาไปแกงใส่กระดูกหมูก็อร่อยมากๆเลย โอ้โห คุณป้าลากซะฝุ่นฟุ้งเลยนะคะ <laughs> ก็ตอนนี้คือเราเก็บกันใกล้จะหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็เราก็ต้องแบบช่วยกันเคลียร์กิ่งไม้นะคะ ไปไว้ข้างๆขอบๆหน่อยนะคะ เก็บของเขาแล้วก็ต้องเคลียร์สถานที่ให้เขานิดหนึ่งนะคะ สาวๆมีอาหารกินอีกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเคยกินหรือเปล่านะสาวๆ3คนนั่นนะ ถ้าไม่เคยกินก็ครั้งนี้น่าจะมีโอกาสได้กิน แต่แดงคิดว่าแบบนี้ตามป่าตามเขาน่าจะมีนะ ยังไงก็ต้องรอเด็กๆกลับมาก่อนค่ะ ต้องมาถามว่าเคยกินไหม แล้วก็เราจะให้เด็กๆทำกินอีกแล้วนะคะ พวกเขาจะได้กินของใหม่อีกแล้ว มาที่ยังไม่เคยได้กินเลยค่ะ วันนี้น้องแดงก็ต้องขอตัวกลับบ้านแล้วนะคะ ช่วยกันเคลียร์แป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็กลับบ้านค่ะ คลิปนี้ก็นำเสนอง่ายๆนะคะ วิถีชีวิตบนดอยของสาวกะเหรี่ยงค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ